โอ้วันนี้นะครับเจ้ามินเนี่ยนนะครับ ขี่รถบรรทุกเก่ามาเจอควายโอ้ยดูควายอาบน้ำเก่าด้วย ดูสิโอ้ยควายทั้งสี่ตัวนะครับ มีทั้งสี่มีตัวเผือกด้วยอ่ะโอ้โหเจ้า Buffalo นะครับโอ้ยนี่มีเจ้าด่างเจ้าด่างมาด้วย เจ้าด่างมีถุงเท้านะสีขาวกำลังลงเล่นน้ำเลยนะครับ นู่นหมาตัวนู้นก็ไปเล่นน้ำครับโอ้โห ดูสิแม่เอก็จะเอาอีกตัวหนึ่งมาครับมาเอามาอาบน้ำควายก็อาบน้ำกันสนุกเลยนะฮะ นี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูเจ้าควายเจ้ามินเนี่ยนบอก โอ้โห ข้าก็อยากลงเล่นด้วยเลยนะครับ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกลิ้งไปเลยอ่ะ นี่ครับ เจ้ามินเนี่ยนก็จะลงน้ำแล้วนะ นี่เป็นไง ลงมาแล้ว โอ้โห ปุ่ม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 รถเก่าก็ยังใช้ได้นะครับปุ่ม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 นี่ นี่ครับรถเก่าก็ยังใช้ได้ ตุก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 อุ้ยไม่เสียงเสียงไม่ดังแล้วอะคันนี้เนี่ยโอ้โหดูมันเดินทางแล้วอะดูดิ นี่ นี่ครับเป็นไง โอ้โหดูเจ้าควายอาบน้ำกันสบายนะ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะเนี่ยอยากเล่นด้วยนะครับ แต่ผมไม่มีสภาพเปลี่ยนกับเจ้าควายนะดูครับแม่เอกำลังอาบน้ำให้น้องหมาอยู่เห็นไหมโอ้โห หมานี่คือหมาป่วยนะครับเพิ่งหายนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ใจสู้อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย